พี่พี่มาเล่นกับผมหน่อยนะครับ พี่พี่มาเล่นกับผมหน่อยนะครับ
เฮ้สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dream Delivery นะครับผมผม สำหรับวันนี้นะฮะดีมมีเกมใหม่มาแนะนำครับ นั่นก็คือเกม Cave Shooter นั่นเอง เกมนี้เป็นเกมออกมาใหม่เลยนะฮะ เป็นเกมแบบแนวตั้งครับผมถือมือถือเล่นเอาแบบสบายๆเลยเป็นเกมเล่นเพลินๆ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในเกมมีอะไรกันบ้างนะฮะ ดิมจะบอกว่าดิมเล่นไปถึงเลเวลสามแล้ว คิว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 โมแงโมแง มันต้องแบบ active นิดนึงนะ ชื่อของดีมเยื่อของมารบอกเลยว่ามารก็มีเยื่อ โอ้โหแค่เริ่มยังเสียวขนาดนี้เลย เล่นไปสักพักนี่แบบตาเหลือกอยู่ <laughs> การเล่นผ่านแต่ละด่านเนี่ยมันก็จะมีเอ่อ skill ให้เราเลือกที่จะ up ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผม มันอยู่ที่เราจะเลือกเลยว่าเราจะเลือกไปทางไหนดีนะครับ นี่เราก็ โอ้จะบอกว่ายิ่งด่านสูงขึ้นเรื่อยๆนะนะก็จะเจอ monster ที่แบบว่าแข็งแกร่งขึ้นนะครับผม ถ้ามันปล่อยพลังมานี่แย่เลย อันนี้จะเป็น buff ของด่านครับผม มันจะเป็นที่ที่ซ่อนอยู่แต่ละด่านนะครับ ไม่ได้มีทุกด่านนะ อันนี้ดิมเจอ wizard ดิมไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกัน เดี๋ยวลองเข้าไปดูดีกว่า วับ อ๋อจะเสียค่า เอช พี หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บาท <laughs> เอช พี นับเป็นบาทเหรอ จะบ้าเหรอ เดี๋ยวลองเข้าไปดูกันดีกว่านะ ว่าการเสียค่า เอช พี ของเราเนี่ยจะคุ้มหรือเปล่านะ อุ้ยมันคืออะไรอะทุกคน อะไรกันเอ่ย มันบอกว่าแลกูก็กดสินะ เราจะเลือกไปทางไหนดี ระหว่างเหรียญหินกับเทพสงคราม เราชอบก่อสงครามนะฮะไป มันเป็นแค่แบบว่า direction ให้เราเลือกเฉยๆนะฮะเพื่อที่จะทะลุมา หลบไม่ทัน เห็นไหมทุกคนมันแบบมันเพลินมากเลย เราโหลดมาเล่นในโทรศัพท์นี่ก็คือแบบปังอ่ะ เล่นได้ทั้งวันไม่มีเบื่อ คือยุคโควิดใช่ป่ะทุกคนแบบอยู่บ้านมันเบื่อๆเนาะ โหลดมาแล้วก็เล่นเล่นกัน รับรองไม่เบื่อแน่นอน ด่านอะไรวะ โอ้ my god นี่มันด่านอะไรเนี่ย มีลูกไฟด้วยทุกคน ถ้าโดนไฟมันจะเป็นยังไงนะ <laughs> ลองดู อ๋อ ก็ตายสิ เฮ้ย ระวังกันด้วยนะทุกคน มันด่านมันซับซ้อนพิลึกกึกกือขึ้นทุกวันทุกวันแล้ว การรับมือกับพวกศัตรูไอ้พวกนี้ก็แค่หลบมันให้ได้นะครับทุกคน มันไม่ยากไม่ง่ายเลยนะฮะ อย่างเช่นไอหินนี่เราก็แค่หลบออกมาจากวงวงเนี่ย โอ้โห วงที่มันกำหนดเนี่ยหลุดออกมาก็ไม่โดนระเบิดแล้ว อ่า quest รายวันนะครับ เราทำ quest แล้วเราก็มารับ นี่มาดูที่ตัวละครกันดีกว่าครับทุกคน โอ้โห ดิมมีเยอะมากๆเลยแต่ไม่ได้ใส่นะครับผมตอนนี้ดิมใช้หอกอยู่นะครับ หอกที่มีค่า Attack เพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรมากกว่าหอกนะ มีอะไรดีกว่าหอกนะครับ อันนี้ Attack หนึ่งร้อยห้าสิบ เหมือนกันเหรอ อันนี้เป็นถุงมือใส่ไป นี่หมวกที่เราหลอมได้ตะกี้ใส่ไป นะฮะนี่ดูดูค่า Attack ตอนนี้เรานะฮะสามร้อยหกสิบสี่ แล้ว status ตัวละครก็ดูตามนี้เลยนะ Move Speed หกร้อยสามสิบเก้า อันนี้คือการวิ่งเร็วนะครับผม ในการจะวิ่งหนีศัตรูอะไรยังไงเนี่ยถ้าเราวิ่งช้ามันก็จะโดนฉกจีใช่ไหมนะครับ ตายแน่นอนครับบอกก่อน โอเค เดี๋ยวเราจะลองไปเล่นดูสักตาดีกว่าว่ามันจะดีขึ้นไหมเอ่ย โอเคนะฮะ หลังจากที่เราไป up skill ต่างๆมามากมาย พร้อมกับใส่อาวุธนู่นนี่นั่นแล้วนะฮะ ดิมพบว่า <laughs> คุณน่าจะอัพตั้งนานแล้วนะครับตอนนี้เรามีผีมาช่วยต่อสู้ด้วยทุกคนใครสังเกตไหมจะมียมทูตอยู่นะฮะนี่นี่นี่ออกมาแล้วออกมาแล้วเจ๋งว่ะไม่ได้มีแค่เราคนเดียวนะฮะตอนนี้เรามีโล่ด้วยมีผีด้วยปังมากทุกคนเราต้องเลือกอัพดีๆเลยนะฮะเราต้องเลือกเช็ค skill ดีๆเลยโจมตีจะเกิด damage กระเด็นโอเคเอานี้แล้วกันนี่แล้วดูหอกเราครับจะเป็นหอกไฟนะครับผมตอนนี้เราก็เดินทางมาด่านสิบสี่อย่างรวดเร็วเลยนะครับจากตอนแรกแบบว่าโอ้โห กว่าจะยิงตายแต่ละตัวนี่เนาะนี่เห็นไหมดูพลังของ dream ตอนนี้สินะบอกเลยว่าเทพสุดๆนะครับเรียกได้ว่าศัตรูมาเยอะแค่ไหนเนี่ยเราก็ สบายทุกสี่วินาทีศัตรูจะถูกพิษแพร่เชื้อให้ศัตรูรอบๆอันนี้ก็ดีนะฮะมันจะมีศัตรูบางประเภทนะฮะที่แบบว่าไปเรื่อยเดินทะเลทลายนะครับแล้วก็จะเอาพิษไปฝากเพื่อนๆหน่อยละกันเนี่ยเหมือนไอ้สีม่วงๆอะครับมันจะเป็นพิษที่แบบว่าเวลาศัตรูตัวนี้เดินไปไหนมันก็จะโดนเพื่อนๆของมันเองนะครับตอนนี้มาด่านที่ยี่สิบเอ็ดแล้วเป็นด่านที่ไกลที่สุดเท่าที่ดีมาได้นะตอนนี้เลยพลังชั้นแบบสุดยอดเกินไปแล้วตอนนี้ด่านยี่สิบสี่แล้วอีกสองด่านก็จะจบจนได้อย่าประมาทเชียวไอ้พวกนี้มันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆด่านสุดท้ายแล้วเนี่ยเจอตัวอะไรเอ่ย โอ้ยต้นไม้กินคนเหรอเนี่ย เราจะไหวไหมเออโอ้มันแตกออกเป็นเสี่ยงๆด้วยทุกคนมันยากมากเลยอ่ะ โอ้โห แหละ กูตายกูว่ากูตายโอ้ยโอ้โห ว้าว ไม่น่ารอด โอ้ โอ้ ไม่น่ารอดเราต้องวิ่งซ้ายวิ่งขวา โห โอ้โห เกือบแล้วเกือบแล้วตะกี้เรามี skill ชุบชีวิตนะครับนี่มันอลังการงานสร้างที่สุด โอ้โห เฉียดโอ้โหโอ้ยโอ้ยกลัวกลัวแล้ว กลัวแล้ว โอ้โห เรียกได้ว่าเฉียดไปเฉียดมาจริงๆนะฮะ เราจะชนะไหมโอ้ยโอ้โอ้โอเคโอเค ทุกคน ดีชนะแล้วนี่ดีไปบทที่สองได้แล้วทุกคน ใจหายใจคว่ำหมดเลยนะครับตะกี้รางวัลนี่เยอะมากเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเราสามารถทำอะไรได้ใหม่ๆบ้างนะฮะ
อ่ะเดี๋ยวเราพามาดูในส่วนของตัวละครแล้วก็ชุดแฟชั่นนี่โอ้โห พอเล่นอัพเวลมาเรื่อยๆแล้วเนี่ยจะมีตัวละครแฟชั่นให้เลือกเยอะมากเยอะชนิดที่ว่าแบบ เลือกเล่นชาตินี้ก็ไม่หมดหรอกครับนี่มีตัวแจ็คสเปโร่มีหุ่นยนต์มีนินจาด้วยนี่นารูโตะหรือเปล่าเอ่ยบอกเลยว่าเยอะจริงๆครับทุกคนแล้วก็ตัวสวยๆทั้งนั้นเลยเรียกได้ว่าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเล่นโกคู เล่นโกคูให้ดูดีกว่านะตัวนี้เป็นตัวลิงจิกเจี๊ยกนะครับผมซึ่งมันก็จะเหมือนแบบเป็น skin เฉยๆนี่มาแล้วมาแล้วนี่ก็จะเป็นตัวโกคูเป็นตัวลิงอย่างนี้เลยถือหน้าไม้ด้วย <laughs> เป็นไงปังที่สุดนี่แหละทุกคนจะเห็นเป็นวัวใช่ไหมใช่ที่ทุกคนเห็นนั้นก็คือสัตว์เลี้ยงของเรานะฮะวัวของเราปล่อยนมเป็นขวดเลย <laughs> น้องมาช่วยต่อสู้ น้องมาโอ้โหนี่มีสโลนมด้วยเป็นไงเดี๋ยวเราจะพาไปดูโหมดสัตว์เลี้ยงด้วยเดี๋ยวแวะพาออกมาดูอาวุธที่เรามีก่อนนะอันนี้จะเป็นแบบว่าปืนหน้าไม้ที่เราใส่อยู่นะฮะตอนนี้แข็งแกร่งสุดๆเลยนะฮะแล้วก็จะมีแบบเป็นปืนอย่างอื่นด้วยซึ่งปืนอย่างอื่นที่เราใส่ไปเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนตามที่เราใส่ใช่ไหมเช่นอันนี้ปุ๊บนี่ก็จะเป็นสีม่วงนะฮะเราก็ต้องดูค่า attack ของมันว่ามันเหมาะกับเราแล้วก็แข็งแกร่งหรือเปล่าที่จะเอาไปต่อสู้แล้วก็มาในส่วนของสัตว์เลี้ยงนั่นเองอันนี้ก็คือวัวน่ารักนี่ดูเขาตั้งชื่อดิน่ารักไหมนะฮะค่า attack ตั้งหนึ่งหมื่นสามนะโอ้โหให้ตายเหอะนะแล้วก็จะมีคิงคองอันนี้ตัวที่ที่เรามีแล้วก็จะเป็นไอตัวนี้น้องฟูฟู ออกเสียงนี้ว่าฟูฟูนะฮะเกลียดชื่อมากๆเลยอันนี้ก็คือ slow motion จะบ้าเหรอ slow โมคอนนะฮะแล้วก็จะเป็นน้องหมาป่าน้องไดโนเสาร์ต่างๆนี่ลาวานะครับผมซึ่งการกดแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีมุกตลกตลกเล็กๆแบบแก๊กเล็กๆแทรกอยู่ด้วยนะฮะไม่รู้ว่าเขาจะขายขำหรือเปล่าแล้วก็อย่างที่บอกเลยนะครับสัตว์เลี้ยงของเราไม่มาแบบรกๆแน่นอนครับไม่ได้มีไว้ประดับนะแต่ว่าน้องยังช่วยเพิ่มค่าการโจมตีค่า อี เอ็กซ์ พี ต่างๆด้วยอยู่ที่เราเลือกใช้เลยนะจ๊ะ
นะครับทุกคนความสนุกคร่าวๆของเกมก็จะประมาณนี้เลยเรียกได้ว่าเล่นไปลุ้นไปจริงๆนะฮะและสำหรับใครที่เอ่อโหลดเกมนี้มาแล้วดีมีโค้ดมาแจกด้วยครับ
สำหรับการกรอกโค้ดนั้นง่ายมากนะฮะเพียงแค่กดตรงนี้ครับปึ๊บ นะฮะจากนั้นเราก็กดตรงที่รหัสรางวัลครับจากนั้นก็กรอกโค้ดไปเลยแค่นี้เองง่ายมาก
และสำหรับใครที่ยังไม่ได้โหลดเนี่ยดิมแปะลิงก์โหลดไว้ใต้ description แล้วนะฮะก็ไปกดโหลดกันเยอะๆเลยสำหรับวันนี้ดิมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ บาย